ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาร์จีนขวัญใจคนไทยนะคะสำหรับฟ่านปิงปิง หลังจากแวะเวียนมาเมืองไทย ร่วมขบวนพาเหรดเปิดงาน มหาสงกรานต์เวิลด์วอเตอร์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้า มหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แฟนๆได้ยลโฉมหน้านางพญาแสนสวย ไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดนะคะ ฟ่านปิงปิงก็ได้โพสต์เว่ยป๋อเผยให้เห็นช่วงเวลาที่เธอกำลังทานอาหารไทยอยู่ ซึ่งเมนูที่ฟ่านปิงปิงสั่งมาทานนั้น บอกเลยว่าทั้งหลากหลายและบางอย่างนะคะ ก็แซ่บเอาเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียว ส้มตำไข่เค็ม หมึกช็อต และยำสีจัดจ้านน่าทานค่ะ ฟ่านปิงปิงนะคะ ยังโพสต์แคปชั่นว่า ทำไมฉันถึงชอบอาหารไทยได้มากขนาดนี้ ชอบแบบเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีอะไรที่มาแทนได้ และสามารถทานได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ